ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้ดวงดีแชนแนลขอเสนอเรื่องวัตถุมงคลและเครื่องรางประจำตัวที่ควรพกไว้ค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ วัตถุมงคลและเครื่องรางประจำตัว พกไว้เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต 1. พระประจำวันเกิด ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหน การเลือกพระประจำวันเกิดมาสวมใส่เป็นสร้อยคอ ใส่ติดตัวถือเป็นวัตถุมงคลที่คู่ควร ช่วยให้คุณมีพระประจำวันเกิดคุ้มครอง แคล้วคลาด รอดปลอดภัยจากพยันอันตรายต่างๆ แถมยังช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และการใช้ชีวิตอีกด้วย เช่น คนที่เกิดวันจันทร์ควรเช่าพระปางห้ามญาติ ซึ่งเป็นพระประจำวันเกิด หรือพระยอดขุนพลมาห้อยติดตัวไว้ เพราะคนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ขาดซึ่งอำนาจและวาสนาต้องเสริมบารมีให้ผู้คนเคารพและรักใคร่เป็นต้น การมีพระประจำวันเกิดติดตัวไว้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมงคลสูงสุดเลยทีเดียว 2. ปี่เซียะวัตถุมงคลจีนยอดนิยม วัตถุมงคลยอดนิยมของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนทั่วโลก ซึ่งในปัจจุบันนี้ชายไทยหลายท่านก็เริ่มหันมานิยมบูชาและพกพาปี่เซียะ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่มีการนำมาบูชา เพื่อให้ช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย เรียกทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมา และกักเก็บทรัพย์นั้นไม่ให้รั่วไหลออกไปไหนได้ ชาวจีนโบราณเชื่อกันว่าปี่เซียะเป็นสัตว์ประหลาดที่รวมลักษณะของสัตว์มงคลทั้ง5ชนิดไว้ด้วยกันได้แก่ มังกร พญาราชสีห์หรือสิงโต อินทรี กวาง และแมว ดังนั้นจึงเป็นที่นิยมนำปี่เซียะมาตั้งเคารพที่บ้าน หรือนำมาทำเป็นสร้อยข้อมือติดตัวให้ความเป็นมงคลติดตามคุณไปทุกที่ เลือกใส่สร้อยข้อมือปีเสียเสริมโชคลาภ 3. หยก ในทางศาสตร์ฮวงจุ้ยหยกเป็นเครื่องมือในการสร้างและรักษาพลังงานสีด้วยคุณสมบัติในด้านการสร้างความสมดุลและความสงบเยือกเย็นอีกทั้งยังนิยมนำมาใช้เป็นเครื่องรางในการปกป้องอันตรายและการนำโชคอีกด้วย เรียกได้ว่ามีคุณสมบัติที่หลากหลายมาก ควรจะพกติดตัวจะเป็นแหวน จี้ หรือกำไลข้อมือใส่ไว้เพื่อนำโชคและป้องกันภัย หยกในธรรมชาตินั้นมีมากมายหลายสี ทั้งสีเขียว สีม่วง สีแดง สีเหลือง สีขาว และสีดำ ดังนั้นหากคุณศึกษาหาความหมายของหยกแต่ละสีแล้ว จะสามารถนำมาใช้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อเสริมความเป็นมงคลของคุณ 4. บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณปัดเป่าสิ่งเลวร้าย เหรียญท้าวเวสสุวรรณเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างสูงในการเช่ามาบูชาที่บ้านหรือพกพาติดตัว เพราะองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูร โดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา และเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์มหาศาล ท้าวเวสสุวรรณได้ปรากฏอยู่ในหลากหลายความเชื่อทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นท้าวกุเวรของอินเดียใต้ พระสัมพลของทิเบต หรือตัวเหวินเทียนหวังของจีน ทำให้ท่านเป็นองค์เทพหนึ่งที่เป็นที่เคารพนับถือในหลายๆประเทศ ในความเชื่อของคนไทย องค์ท้าวเวสสุวรรณยังคงช่วย ปัดเป่าวิญญาณร้ายต่างๆ ไม่ให้เข้ามาก้ำกายดังนั้น การอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณมาเป็นวัตถุมงคลของขลังประจำตัวเพื่อคอยปกป้องเรา ถือเป็นมงคลสูงสุดเลยทีเดียว 5. บูชาพญาครุฑเพิ่มอำนาจบารมี ที่สุดของเครื่องรางสายบารมีคือครุฑผู้มีอำนาจสูงสุด เป็นสัญลักษณ์ประจำราชการ ครุฑคือความศักดิ์สิทธิ์ บารมีอำนาจ ต้องทำตาม จะเห็นตาครุฑตามสถานที่ราชการ และเอกสารทางราชการต่างๆ ครุฑหรือพญาครุฑคือสัตว์กึ่งเทพที่ปรากฏอยู่ในประกรณ์นำของอินเดีย และวรรณคดีเรื่องมหาภารตะ มีลักษณะครึ่งคนครึ่งอินทรีย์ ทรงอิทธิฤทธิ์ มีชีวิตเป็นอมตะ มีพละกำลังมหาศาล แต่ก็ยังเป็นผู้นอบน้อม และมีความกตัญญู ทำให้มีผู้นับถือสวดคาถาบูชาครุฑเพื่อเสริมบารมีและความเป็นสิริมงคล การเลือกหาครุฑมาห้อยคอจะช่วยส่งเสริมด้านการเงิน การปกครอง เหมาะกับคนที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่ เป็นเจ้าของกิจการ ทำงานเกี่ยวกับค้าขายที่ดิน ต้องติดต่อราชการ ไม่เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านขายของ เพราะจะมีบารมีเหนือลูกค้า ลูกค้าอาจหนีหายไปหมด สร้อยข้อมือพญาครุฑบารมี 6. ตะกรุดเสริมมงคล เครื่องรางที่ชายไทยนิยมเก็บไว้ใกล้ตัว เป็นเครื่องรางของขลังที่ผูกพันกับคติความเชื่อในสังคมไทยมาช้านาน เพื่อความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ดีในทางแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ป้องกันพยันตราย ภัยพิบัติทั้งปวง รวมทั้งด้านเมตตามหานิยม ค้าขายโชคลาภ พลิกชะตาเลื่อนยศ เรื่องร้ายกลายเป็นดี ตะกรุดถูกสร้างขึ้นโดยการอ้างถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ หลอมรวมกันไว้ในตะกรุดชิ้นเดียว 7. เบี้ยแก้ป้องกันภัย หลายคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายพกเบี้ยแก้ติดตัวอยู่ตลอดเวลาเบี้ยแก้นับเป็นเครื่องรางของขลังที่ช่วยกลับร้ายให้กลายเป็นดี ป้องกันสิ่งเลวร้ายอัปมงคล ป้องกันภูตผีปีศาจแคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายเป็นเครื่องรางของขลังที่เกิดจากภูมิปัญญาหลายพระเกจิคณาจารย์ของไทยโดยแท้ 8. เบี้ยปี่เพื่อโชคลาภในหมู่คนเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลัง เบี้ยปี่เป็นเครื่องรางที่หลายคนเสาะหามาเลื่อมใส่กรอบพกติดตัว เบี้ยปี่คือซิปที่ใช้เล่นการพนันในบ่อนตั้งแต่สมัยโบราณของไทย เพื่อนำเบี้ยปี่ไปสร้างคาสิโนในมาเก๊า ซินแสจีนจึงนำเอาเบี้ยปี่จากไทยไปทำพิธีฝังในห้องเก็บเงินและซิปเพื่อให้เป็นพลังงานด้านโชคลาภเหนือดวงบ่อนคาสิโน แต่ละที่ก็จะมีการวางเคล็ดลับทำให้ดวงของผู้เล่นตกดวงดีแค่ไหนก็ไม่สามารถชนะบ่อนได้ ดังนั้นผู้คนจึงควานหาเบี้ยปี่มาพกเสริมดวงเรื่องเงินทองให้ร่ำรวย เบี้ยปี่เลยกลายเป็นเครื่องรางของขลังโชคลาภ เป็นที่ต้องการของผู้ที่ต้องการมีโชคลาภ ควรนำมาใช้เป็นเครื่องรางในการทำมาหากิน จะเพิ่มพูนเงินทองมากมาย 9. ไหลเขียว ไหลเขียวเป็นเครื่องรางที่เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ดี ค้าขายไม่ขึ้น ทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จ ไหลเขียวมีสรรพคุณช่วยไล่สิ่งเลวร้าย คุณไสยมนต์ดำ ลมเพลมพัด เดรัจฉานวิชาต่างๆ แถมมีคุณสมบัติช่วยให้แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ปลอดภัยจากพยันอันตรายต่างๆ เป็นเมตตามหานิยม เสริมบารมีด้านค้าขาย 10. วัตถุมงคลเสริมดวงแก้ชง สำหรับใครก็ตามที่มีความเชื่อในเรื่องของดวงชงในปีนี้ คนที่เกิดปีละกา ปีเถาะ ปีชวด และปีมะเมีย นอกจากเข้าวัดทำบุญ สะเดาะเคราะห์แก้ชงแล้ว แนะนำให้หาเช่าวัตถุมงคล แก้ชงมาใส่ติดตัว เพื่อความเป็นสิริมงคล ทำให้รู้สึกมั่นใจและปลอดภัย วัตถุมงคลเสริมดวงคนเกิดปีชง มีดังต่อไปนี้ ปีละกา ควรจัดตั้งวัตถุมงคล และสวมจี้มงคลรูปท้าวจตุโลกบาลของไข่มุกวิเศษ เพื่อขออำนาจบารมีจากพระองค์ช่วยคุ้มครองป้องกันภัย แผ่บารมีให้อยู่เย็นเป็นสุข หรือพกไก่สวรรค์มังกรเทพ ช่วยปกป้องคุ้มครองชีวิตให้ราบรื่นตลอดปี ปีเถาะควรจัดตั้งวัตถุมงคล พระถังซัมจั๋งโปรดสัตว์ ช่วยปัดเป่าเคราะห์ภัย หรือพกจี้มงคล ช้างถวายคัมภีร์ติดตัว ปีชวด ควรจัดตั้งวัตถุมงคล เทพเง็กเส็งเต้าโจ หรือพกจี้มงคล หงหลวนเคียงคู่ ปีมะเมียควรจัดตั้งวัตถุมงคล พระตีจังอ้วง ประทับสิงโต หรือพกจี้ งาช้างมงคล เพื่อสลายพลังงานไม่ดีให้หมดไป 11 รูปพ่อแม่จะมีวัตถุมงคลใด จะทรงคุณค่าและยิ่งใหญ่ได้เท่าการมีรูปพ่อแม่ติดตัวตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำเป็นล็อกเก็ตหรือพกติดกระเป๋าสตางค์ไว้ตลอดเวลา พ่อแม่เปรียบเสมือนพระในบ้าน ไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ก็สู้พระคุณของพ่อแม่ไม่ได้ การพกรูปพ่อแม่ไว้ใกล้ตัว จึงเป็นการเตือนใจให้เราระลึกถึงความรักและความอบอุ่นของพ่อแม่ ช่วยให้คิดทำแต่ความดี ขยันขันแข็ง เป็นมงคลให้เรารอดปลอดภัยจากทุกสิ่ง เป็นอย่างไรบ้างคะ รู้สึกอุ่นใจขึ้นบ้างหรือไม่ เมื่อทราบว่ามีเครื่องรางของขลังและวัตถุมงคลที่คุณพกพาแล้วจะเสริมดวงให้ดีขึ้น ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทานมาณที่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมาเกิดผลประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ